ข้าวใช่ไหมวันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกับไข่ต้มใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นอีสานบอก
อ่าฮะ เอา
ห่วยพูดอีสานก็บอกชาติ
เลิ ฟบอกสิวันนี้เราจะทำอะไรคะ จะกินไข่ต้มกับข้าวเหนียวใช่ไหมลูก
ห่วย
จะกินไข่ต้มกับข้าวเหนียว
แล้ว แล้วว่างอ่ะ
โอ้อีสาน
เออ
คอยเป็นคนอีสาน
อ่ะพี่โบ จะกินด้วยใช่ไหมวันนี้พี่โบจะกินข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไหม
พูดอีสานก็บอกชาติ
เออ เอาค่ะใส่ในถ้วยเลยค่ะมีป้าตุ๊กใส่น้ำปลามาให้แล้วค่ะลูกนั่นแหละใส่ในถ้วยเลยนะข้าวเหนียวในกระติบ
ใส่ มาดีด้วยอ่ะ
เอาลงค่ะลงค่ะ
เลิ
อร่อย
ฟเราไม่แบ่งเลย
เอาลงค่ะเอาวางลงไปเดี๋ยวป้าตุ๊ก
วางเหลือไป
วางลงไปแล้วข้าวเหนียวจิ้ม วางลงไปเดี๋ยวข้าวเหนียวจิ้มเด็กน้อยลาวน้อยกินข้าวกินไม่เป็นแล้วคันนี้
เลิฟอ่ะคนแรกเลยที่กินอ่ะ
กินไม่เป็นแล้วคันนี้กินข้าวเหนียวไม่เป็นแล้วคันนี้
โอ้ยร้อน
มันไม่จะจอย
ทำไมไม่จิ้มอ่ะ
ข้าวเหนียวร้อนไงป้าตุ๊กเพิ่งนึ่งเสร็จไงคะลูก เออป้าตุ๊กเพิ่งนึ่งเสร็จข้าวเหนียวมันร้อน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
แซ่บ
แซ่บนี่ป้าตุ๊กจะบอกนี่ทำไข่ให้มันแตกก่อนไหนมาที่เอาข้าวเหนียวมาก่อนเอาข้าวเหนียวมาให้ป้าตุ๊กก่อน
อร่อย
ข้าวเหนียวมาให้ป้าตุ๊กก่อน นี่เดี๋ยวป้าตุ๊กแกะให้อย่าเพิ่ง <laughs> วางลง
เลิ
นั่นแหละโอเคค่ะ
ฟ กัดอีกแล้วอ่ะ
โอเค วางลงไปเลยค่ะ นั่นแหละ
เลิกกันแล้วใครจะไปกินต่อป้าติ๋ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร โอเคนี่ไงแล้วจิ้ม นี่ โอเค กินได้ นั่นแหละอร่อยไหมล่ะคันนี้อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยไหมคะคันนี้
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมดูตุ้ยตุ้ยตุ้ยใหญ่เลยคันนี้ ตุ้ยใหญ่เลยแต่ละคนคันนี้
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บ ไหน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 เราพูดสิแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บ ครีเอเตอร์น้อยหิวแล้วค่ะเดี๋ยว
กินแต่น้ำยั่วๆจ้า
ฮะ กินแต่น้ำยั่วๆจ้า เต้นเต้นเยอะจัด เต้นเยอะจัดเหนื่อยแล้ว หิวแล้วคันนี้ หิวแล้วคันนี้
ต้องน้ำแซ่บแซ่บบัวไข่เยอะเกินไปไหม
แบบยั่ว แซ่บ
อะไรนะ
บัวไข่เยอะเกินไปอ่ะ
อันไหนเยอะเกินไป
บัวไข่เยอะไข่แดงเยอะมากเลย
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แบ่งๆกันกินอร่อยดี
แล้วทำไมไม่เอาอันนี้ให้แตกอ่ะ
แซ่บไหม
จะเอาออก
แซ่บไหมลูกอร่อยไหมคะ
มันเค็มโบ
อะไรเอา
เอาจิ้มจิ้มให้ไข่มันชิ้นเล็กๆค่ะลูก อันแหละโอ้ยลาวน้อยแต่ละคน อืมอร่อยอร่อย
แซ่บยั่วยั่ว
อ่ะ
แซ่บยั่วๆอื้อหือแซ่บยั่วๆแต่ละคนแซ่บยั่ว
แซ่บยั่วเลย
ๆแซ่บยั่วๆเลย โอ้สอง
มาลิ
สามคนสามคนนี่ข้าวเหนียวจะหมดกระติบไหมเนี่ย แซ่บยั่วๆเลย
แซ่บยั่วแล้วล่ะ
แซ่บยั่วๆเลยแต่ละคน โอเคค่ะอ่ะบอกก่อนบอกก่อนอร่อยอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บอีหลี
สวัสดีเลย
แซ่บอีหลีเด้อ เอาบอกก่อนแซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บดีเลย
จะมีเด้อ
<laughs> แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บดีเลย
นี่โน คือขนาดคือขนาด
เค็มอ่ะ
โอเค bye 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 เลิฟลี่ bye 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 bye
กินอย่างเดียว